อบต.หนองหลวงยินดีให้บริการบ่ให้ทุกท่านต้องรอนานสิฟ้าวประสานให้ทันที ทุกฮ้อนมองได้นายกสมัยเป็นเต็มที่ส่วน
สรุปกิจกรรมประจำสัปดาห์องค์การบริหารส่วนตำบลหนองหลวงในรอบวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา ยี่สิบนาฬิกา นางสมัยชนาราชนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองหลวงมอบหมายให้คณะผู้บริหารนำโดยนายทวีกุลสุวรรณ นายธงศักดิ์โพหนองโคกรองนายกลงตรวจเยี่ยมจุดบริการประชาชนในช่วง เจ็ด วันอันตรายทั้ง สาม จุด คือจุดสวนสาธารณะหนองหลวง จุดบ้านหนองจอก และจุดบริเวณทางโค้งบ้านใหม่วังไฮเพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชนในช่วงเทศกาลปีใหม่และได้มอบเครื่องดื่มไร้แอลกอฮอล์เพื่อเป็นกำลังใจมาณโอกาสนี้ วันที่ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบเจ็ดนาฬิกานางสมัยชนาราชนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองหลวงพร้อมด้วยนายอนุวัฒน์มโนราชเลขานุการนายกนายภักดีทับทิมดำนายช่างโยธาอาวุโสและเจ้าหน้าที่ส่วนงานกองช่างลงพื้นที่สำรวจสถานที่ในการเตรียมกักเก็บน้ำใช้และปั่นน้ำเพื่อเป็นน้ำประปาไว้ใช้ในฤดูแล้งเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนบ้านกุดแคนและบ้านโนนห้วยทรายรวมไปถึงบริเวณใกล้เคียงวันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีนางสมัยชนาราชนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองหลวงในนามลูกศิษย์ของพระครูสุทธิจันทรังสีได้เป็นตัวแทนชาวอำเภอเฝ้าไร่ส่งเอกสารหนังสือขอพระราชทานเพลิงศพพระสมณศักดิ์พระครูสุทธิจันทรังสีเพื่อดำเนินพิธีการต่อในวันที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ วัดจันทรังสีบ้านแบงหมู่ที่ สอง ตำบลหนองหลวงอำเภอเฝ้าไร่จังหวัดหนองคายเวลา สิบสามนาฬิกานางสมัยชนาราชนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองหลวงพร้อมด้วยนายทวีกุลสุวรรณรองนายกนายปณชัยคล้อยคำสอบตหมู่ที่ห้าลงพบปะชี้แจงการพัฒนาตลาดประชารัฐชุมชนโซนสี่บ้านหนองจอกหมู่ที่ห้าพร้อมมอบเบี้ยยังชีพให้ผู้สูงอายุผู้พิการและผู้ป่วยโรคเอดส์พร้อมทั้งได้มอบหมายให้พนักงานเจ้าหน้าที่อบตหนองหลวงดำเนินการลงมอบให้ครบทั้ง ยี่สิบ หมู่บ้านเวลา สิบห้านาฬิกาองค์การบริหารส่วนตำบลหนองหลวงโดยการนำของนางสมัยชนาราชนายกอบตหนองหลวงได้มอบหมายให้ส่วนงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยลงพื้นที่เนื่องจากได้รับแจ้งเหตุว่าเกิดไฟป่าลุกลามในพื้นที่บ้านโนนห้วยทรายหมู่ที่แปดจึงได้ลงพื้นที่พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กู้ชีพกู้ภัยอบตหนองหลวงเพื่อระงับไฟป่าซึ่งนำทีมโดยนายพานุพันธ์ศิลากุลนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยวันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกาองค์การบริหารส่วนตำบลหนองหลวงได้ดำเนินการประชุมสภาอบตหนองหลวงสมัยวิสามัญครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีนายวีระเพียรไทยสงฆ์ประธานสภาดำเนินการเปิดประชุมสภาพร้อมด้วยนางสมัยชนาราชนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองหลวงคณะผู้บริหารรองประธานสภาเลขานุการสภาสมาชิกสภาหัวหน้าส่วนราชการร่วมประชุมสภาโดยมีวาระการประชุมที่สำคัญคือโครงการก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็กบ้านหนองจอกหมู่ที่ห้าโครงการขุดลอกห้วยเปหมู่ที่ห้าโครงการเจาะบาดาลบ้านหนองหลวงใหม่ณห้องประชุมสภาองค์การบริหารส่วนตำบลหนองหลวงวันที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เจ็ดนาฬิกานางสมัยชนาราชนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองหลวงร่วมทำบุญตักบาตรในพิธีทำบุญตักบาตรประจำปีชมรมข้าราชการครูบำนาญอำเภอเฝ้าไร่โดยมีนายสุพีณทิศรีนายกเทศมนตรีตำบลเฝ้าไร่นายยุทธนาศรีสมบูรณ์รองนายกเทศมนตรีร่วมในพิธีพร้อมด้วยสมาชิกชมรมข้าราชการครูบำนาญอำเภอเฝ้าไร่โอกาสนี้นางสมัยชนาราชได้มอบทุนทรัพย์ส่วนตัวร่วมสนับสนุนชมรมในการจัดกิจกรรมดังกล่าวเวลา แปดนาฬิกาองค์การบริหารส่วนตำบลหนองหลวงโดยการนำของนางสมัยชนาราชนายกอบตหนองหลวงได้ดำเนินโครงการอบรมครอบครัวคุณธรรมนำสังคมเข้มแข็งพาลูกจูงหลานเข้าวัดประจำปีงบประมาณ สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบหก โดยกองการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม นำโดยนายวิสิตจันทวดีหัวหน้าสำนักปลัดรักษาการผอ.กองการศึกษา โดยมีนายยุทธนาศรีตบุตรนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคายเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ พร้อมด้วยนางสาวประภาสิริศรีตบุตรเลขานุการนายก นายพิชิตม่วงคลา สจหนองคายเขตสาม ร่วมในพิธีเปิด โอกาสนี้นายยุทธนาศรีตบุตรได้มอบเงินสนับสนุนโครงการจากอบจ สี่หมื่นเก้าพัน บาท พร้อมทั้งได้สนับสนุนโครงการด้วยเงินส่วนตัว หนึ่งหมื่น บาทเพิ่มเติม นางสมัยชนาราชได้มอบเงินสนับสนุนโครงการจากอบตหนองหลวง สามหมื่นห้าพัน บาท โดยมีผู้นำชุมชนเป็นผู้รับมอบ พร้อมด้วยประธานสภาสมาชิกสภาทั้ง ยี่สิบ หมู่บ้าน หัวหน้าส่วน พนักงานเจ้าหน้าที่ตลอดจนประชาชนและเยาวชนตำบลหนองหลวงเข้าร่วม ณ วัดจันทรังสีบ้านแบงหมู่ที่สอง เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที องค์การบริหารส่วนตำบลหนองหลวงโดยการนำของนางสมัยชนาราชนายกอบตหนองหลวงพร้อมด้วยสมาชิกสภาหัวหน้าส่วนราชการพนักงานเจ้าหน้าที่อบตหนองหลวงผู้นำท้องถิ่นตำบลหนองหลวงผู้อำนวยการโรงเรียนป่าไม้อุทิศแปดและผู้อำนวยการโรงเรียนหนองจอกโนนสมบูรณ์ร่วมถวายผ้าไตรจีวรพร้อมทั้งเป็นเจ้าภาพสวดอภิธรรมศพพระครูสุทธิจันทรังสีวันที่เจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเวลา สิบเก้านาฬิกานางสมัยชนาราชนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองหลวงร่วมเป็นเจ้าภาพสวดอภิธรรมศพพระครูสิริสมาจารย์อดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอโพนพิสัยร่วมกับประชาชนบ้านกุดแคนพร้อมนี้ได้ร่วมทำความสะอาดโรงครัวล้างภาชนะถ้วยชามร่วมกับแม่ครัวณวัดยอดแก้วอำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายต่อมาเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาได้ร่วมทำบุญปิดทองฝังลูกนิมิตตำบลทุ่งหลวงซึ่งอยู่ในพื้นที่นายชาลีชวยศนายกองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งหลวงณวัดบ้านนาตาลเหนือตำบลทุ่งหลวงอำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายสำหรับสัปดาห์นี้มีข่าวที่สำคัญเพียงเท่านี้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
อบต.หนองหลวงยินดีให้บริการบ่ให้ทุกท่านต้อง